น้ำอย่างเดียว อุ้ย อันนี้มันปูนะคะ ปูนา นี่ค่ะ พี่ยามเอามาฝากนะคะ เขาไปขุดแล้วเขาก็ ตำ <coughs> แล้วเขาก็คั่วนะคะ น้ำมันปูอะค่ะ นี่ค่ะ เราอ่อม อร่อยมากเลยนะคะ จิ้มกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้ นี่ค่ะ อ่อมมันปูนะคะ ป้าเพชรจะใส่ไข่ด้วยนะคะ อืม เขาจะได้ข้นๆ อ่อมมันปูใส่ไข่เห็นไหม เขาจะข้นขึ้นนะคะ นี่ อืม ไอ้เครื่องแกงก็มีพริกกับหอมแดงนะคะ ส่วนใครจะโขลกตะไคร้ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากให้มันแบบว่าสักๆก็หั่นเป็นชิ้นใส่แบบนี้แบบป้าเพชรซี่นะคะ นี่ค่ะ มันจะข้นนะคะ พอเราใส่ไข่ลงไปเนี่ย มันจะทำให้ อ่อมเราข้นขึ้น นี่ก็ปรุงรสนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลา ผงนัวตามชอบเลยนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ ปลาร้านิดนึงนะคะ รู้สึกเขาจะคั่วใส่ ใส่น้ำปลามาแล้วนะคะ รู้สึกจะออกเค็มนิดหน่อยนะคะ ป้าก็จะไม่ใส่น้ำปลาหรือว่าปลาร้าเยอะนะคะ ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ ก็ตามด้วยต้นหอม ต้นหอมผักชีค่ะ ตามชอบเลย ใครจะใส่ใบแมงลักด้วยก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอย่างนี้ค่ะ ต้นหอมผักชีนี่ค่ะ เบสิก คนให้เข้ากัน จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ ส่วนลุงคริสนะคะ ไม่รู้ได้เมนูอะไร เราไปจอยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่อมมันปูใส่ไข่นะคะ ต่อสปาเกตตี้ลุงคริสค่ะ คิดยังผัดอยู่ น่าจะเสร็จละ ของเราก็ น่ากินเบอร์วางมาแล
เย้มาแล้ว
้ ว เนี่ยจะทำเอง
ส ปาเกตตี
ทำเองค่ะ ดิดลูกไรเส้นใหญ่อะเออ อันนี้ the same เลย
อ่าฮะ
นี่ค่ะ เป็นสปาเกตตี้แบบเหมือนเส้นใหญ่บ้านเราเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเส้นใหญ่แบบไม่ใหญ่มากค่ะ ใหญ่แบบมีเดียม นี่ค่ะ
ก็ ทาเลียเทลเล่
โอเค ก็ โอเคนะคะโซดาก็ตื่นเลยนะคะ จะกินสปาเกตตี้เหรอลูก
Mm.
ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขอรุยก่อนนะคะ
Start.
มากินด้วยกันค่ะ จวดจวด
กินกันนะครับ
<laughs> อันนี้ก็มีไส้กรอก ไส้กรอกอะไรนะ อันนี้ไส้อั่ว
<laughs> ไม่เชื่อ ใส่วัว
เออ มันไม่เหมือนทางเชียงใหม่นะคะ อันนี้ไส้อั่วนี่ยังกับ
อืม
ไส้กรอกอีสานเลยนะคะ แบบว่าวุ้นเส้น
อืม
อยากกินนี่มากเลยค่ะพี่ยามเอามาฝากเรานะคะ พี่ชาญชัย พี่ยามเรา มันเป็นมันปูนี่ โอ้โห กว่าจะได้น้ำมันแบบนี้นะคะ เขาไปหามาแบบบางทีไปขุด แล้วก็เอามาแบบ โอ้โห กว่าจะแบบได้แบบนี้นะคะ ป้าเพชซี่จะชอบใส่ไข่ใบหนึ่งเพื่อจะทำให้มันข้น ไม่งั้นมันก็จะเป็นน้ำ น้ำอย่างเดียว อุ้ย พัดลมลุงคริส ไม่ใช่
Something wrong, huh?
ใช้พัดลมจะระเบิดแล้วฉันยิ่งนั่งอยู่ตรงนี้อยู่ ไอ้เฟิร์สเลยนะ if something พัง
This is why you sit here.
เฮ้ยฮะลุงคริสมีแผนฮะฮะ เดี๋ยวต้องไป cancel ประกันละ เหมือนลุงคริสมีแผนร้ายนะนางอ่ะ You have plan เนี่ย
Long-term plan. Mm.
มันจะมันๆนะคะ
What's that?
มันเป็น oil from the ปู the crab อือฮึ
Oil.
ฉันไม่ค่อยมั่นใจ
Mm, good.
เฮ้ยลุงคริสไปปิดเลย
Oh.
ป้าไปซิ่งไปปิดก่อนนะฮะ รู้สึกจะเสี่ยงไปแล้วเนี่ย อืม
<laughs> Okay, close.
แล้วมันดังอื้ออื้ออื้อ
Okay, sorry. What is it? Not oil from from crab.
ใช่ เป็นปูนา
Hmm.
เมื่อก่อนตอนเด็กๆจะกินบ่อยมาก ก็จะไปขุดบางทีมันก็อยู่ในนาเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ เพราะว่ามันไม่เหมือนอุดมสมบูรณ์เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนมันจะหาง่ายมาก ก็ตำตำตำแล้วก็ก็มาบีบเอาน้ำมันมันนะคะ แล้วเขาก็ไปรวนรวนรวนให้มันแห้งมันจะเก็บไว้ได้นาน
Hmm.
เหมือนที่ป้าเอาใส่ในหม้อค่ะ เขารวนมาแล้ว
But what is the meat? Is meat inside?
หืม
No.
ลูกไร้ไข่อ่ะ
Ah, ah, this is Kai.
มันจะมันมัน
Uh-huh. No. Okay.
รสชาติมันจะมันมัน แต่ทีนี้เขาคงจะใส่เกลือหรือว่าน้ำปลามาด้วยมันก็เลยออกเค็มนิดหน่อย ดีนะป้าชิมก่อน ราดข้าวสวยก็อร่อย อุ้ย ที่กินได้นะไส้กรอก
Mm-hmm. Thank you. Not much.
ไส้กรอกอีสาน ย่างทอด ข้าวกรอบเลย อร่อยค่ะมัน มันมันดี เป็นไง you happy with security พี่ยาม ถามรู้ว่า happy
Well, he have to report first <laughs> if something happened.
ลุงคิดบอกต้องดูต้องดูผลงานก่อนเพราะเพิ่งมา
Make report. Mm-hmm. I think it's good.
อือฮึ
Make me sabai so somebody there.
ใช่ค่ะ
Mm-hmm.
อย่างน้อยๆแบบว่า ก็ยังดีกว่าไม่มีใครดูให้เรา ตอนนี้เราก็รอช่างเขาจะมาติดไอ้คือตอนนี้งานก็จะเหลือ ติดสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ ชุด built-in ห้องครัว บันได พื้นชั้นสอง แล้วก็ติดบัว ขอบรอบ บ้านที่แฟนแฟนทางบ้านถามมาว่าเขาจะติดบัว เวลาเราถูพื้นไหมเขาติดนะคะ แต่เขาน่าจะมาติดพร้อมกับเอ่อ คนที่มาปูเอ่อชั้นสองให้เรา เพราะว่ามันเป็นไม้อันเดียวกันพวกลามิเนตนะคะ ข้างบนเราติดเป็น เอส พี จี เป็นไม้ เอส พี จี นะคะ
You know when they come?
ยังไม่รู้แล้วก็เก็บสี แล้วก็ปั๊ม ก็เหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แค่บอกแล้วก็ถูนะที่ดำต้องเมคอะ
Still have a lot to do.
ปั๊ม
Mm.
toilet furniture
Mm-hmm.
อ่า step บันได kitchen
The railing from the balcony, handrail.
wall
Uh, yeah.
อ่า the floor up there
Yeah.
และ color
Yes.
ค่ะสีเขาต้องมาเก็บทาสีรอบบ้านนะคะอีกรอบ แล้วก็บัว
Mm-hmm.
บัวในบ้านนะคะ
I take the, the tank inside the under the soil.
อ๋อแล้วก็ถัง ถังกิติมศักดิ์ นี่ครับทุกคนถังกิติมศักดิ์
Mm-hmm. This one.
เซ ถังกิติมศักดิ์
Tang Kisinimhak.
กอไก่ ถังกิติมศักดิ์
Tang Kitimasak.
yes อือฮึ ถังบอกเกิดบอกเสริมนะคะ ป้าจะเรียกตังกิตติมศักดิ์ อยู่ตั้งแต่เอ่อ คือมาอันแรกเลยนะคะ อันเนี้ย เพื่อนนางก็คงจะเป็นอันสุดท้ายที่ลงค่ะ อุ้ยร้อน ผักชีเนี่ย ร้อน ผักชีนะคะ มันจะใส่อ่อม อ่อมมันปูอร่อย ที่แมคโครก็มีนะคะ แต่นั้นก็จะเป็นมันปูแบบว่า ใหญ่ๆอ่ะ เอามาอ่อมได้เนาะ แต่นี่เป็นปูนา เขาต้องมีความอดทนนะ ก็ต้องมากรอง กรอง กรอง ทั้งไปหา ทั้งเอามาตำ เอามากรอง กว่าจะได้มันนิดเดียวนี่ค่ะ เขาเอามาฝาก พี่ยาม ต้องเรียกพี่ยามอะ แฟนทางบ้านจะเข้าใจง่ายๆ อร่อยไหม
Really, really อร่อย Mm.
มันเป็นหมูจากไส้กรอก
Mm-hmm.
ที่เราทอดไปเมื่อวานนะคะ ที่เรากินไปอ่ะ มันเหลือแพ็คหนึ่ง
Take out the skin and then.
อือฮึ ลุงคริสก็เอาแค่หนังด้านนอกออก แล้วเอาเนื้อหมูออกมาที่เขาหมักแล้วอะ คือตัวไส้กรอกมันอร่อยอยู่แล้ว เขาก็เลยเอามา อะแดปกับสปาเกตตี้ ของเขา
Mm-hmm.
อืม อืม เดี๋ยวจะให้ดูโซดานะคะ เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ไปเดินกับลุงคริสมา นางไปได้อะไรมา มาดูค่ะปอกใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวจะเอาสองคลิปไม่ได้ มันมีคลิปหนึ่งโซดางอน คือนางไม่กินข้าวเย็น ป้าเพชซี่ก็เลยแกล้งนาง <laughs> ไม่รู้จะให้ดูวันนี้ดีไหม แต่ว่าไอ้ที่นางไปเดินมาแล้วนางไปได้อะไรมานะคะ อันนั้นน่ะ ตลกดีนะคะ ลองไปดูนะคะ <laughs> เช้านี้นะคะลุงคิดพาโซดาไปเดินนะคะ และโซดาไปได้มะพร้าวจากไหนมาไม่รู้นะคะ ดูค่ะ นางเอามาปอกนะคะ เอ่อ ใครอยากได้คนปอกมะพร้าวนะคะ professional นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านปอกมะพร้าวนะคะ มารับโซดานะคะ จ้างได้นะคะ เราคิดราคาถูกนะคะ เราคิดไม่แพงค่ะ <laughs> นาง นางชอบปอกเปลือกมะพร้าวค่ะ ฮึโซดา ค่าตัวเท่าไหร่ลูก ชั่วโมงละสิบบาท โอเคไหม ปอกได้ถึงลูกหรือเปล่าอ่ะ ไปเปิดพัดลมใหม่ค่ะลุงคิดร้อน อันนี้ป้าไปทำใหม่แล้ว ไม่ให้มันดัง คือถอดฝาไปล้างนะคะ แล้วทีนี้ให้ลุงคิดมาใส่แกคงจะใส่ผิดหรือยังไงไม่รู้ค่ะ มันก็เลยดัง นั่นแหละค่ะ คลิปเมื่อเช้าเนี่ย เออ ใครจะจ้างโซดาไปปอก มะพร้าวได้นะคะ
She always finds some maprao everywhere.
อืม ไม่รู้โซดาไปเจอมะพร้าวได้ยังไง ลุงคิดก็บอกก็งงเหมือนกัน บางทีวิ่ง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 ไปก็ไปคาบมา เขาจะพาหมาเขาไปเดินทุกเช้า เหมือนเดิมค่ะ เหมือนตอนที่อยู่เชียงใหม่เลย
Tried when she's a little puppy, we give her a coconut to play.
อืม
And she love it to now. Yeah.
ชอบเล่นกับลูกมะพร้าวโซดา
Mm-hmm.
อุ้ยอร่อยนะคะเนี่ยลองทำดูนะคะ มันจะมันๆ ส่วนปรุงรสชาตินี่เอาที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ เค็ม นัว อื้อหือ
Oh, I made too much.
คือแซ่บนัว
Mm. I ate already.
เดี๋ยวนี้เริ่มพูดไทยเก่งเนี่ยนะคะ เอฟ ซี บอกว่าลุงคิดตอนนี้เริ่มพูดไทยได้เยอะแล้ว
Mm-hmm.
มีองค์มีอืด อืดแล้วก็ปิด คลิป
I have good teacher, yeah.
แกบอกว่าแกมีอาจารย์เดย์
Mm-hmm.
อาจารย์คนนี้จะสอนไปทะลึ่งไปนะ <laughs> You have to careful นะ
Oh yeah?
อือฮึ อันนั้น sweet talk นะ
No, not always.
<laughs> จะหนักไปทางด็อกเมา เอาปิดคลิปได้นะเดีย or you want I post
No, please, you close.
อ่าแกกำลัง enjoy นะคะ ก็นะคะวันนี้ก็มาอ่อมปูนะคะ อ่อมมันปูนะคะ พี่ยามของเราเอามาฝากนะคะ ก็เขาจะได้เห็นในคลิปนะคะ ว่าเออเราได้กินของเขาก็ไว้ให้แม่ป้าพิซซี่ด้วยแม่ป้าพิซซี่ก็นั่นแหละค่ะเป็นคนเตรียมผักเตรียมอะไรให้จัดให้ลูกเนาะคนเป็นแม่เนาะลูกต้องมาก่อนนะคะก็บอกว่าเอ้ยนางไม่เก็บไว้กินเหรอนางก็เก็บไว้กินค่ะแต่จะเก็บน้อยเดี๋ยวป้าพิซซี่อ่อมไว้เยอะก็จะตักแบ่งกลับไปให้แม่เหมือนเหมือนกันนะคะ ส่วนลุงคริสก็นางก็ทำของนางเองนะคะ สปาเกตตีใส่ซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยค่ะ ก็เห็นโซดาไปแล้วนะคะ ก็พยายามจะเอาโซดาลงทุกคลิปนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้นางก็อยู่ตรงก้นลุงคริสเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
See you tomorrow. Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ